สวัสดีจ้าป้ารินคนเดิมมาอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ป้ารินก็ ทำอาหารเช้าเนาะจ้ะเนาะ พะโล้นี่จ้ะ เฮ็ดพะโล้นี้กินเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะเนาะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกคนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อคือเก่านั่นแหละจ้ะเนาะจ้ะ มื้อนี้ป้ารินกัน ตื่นเช้ามาจ้ะวันนั้นได้เฮ็ดอีหยังลูกจ้ะเนาะอืม อาหารเช้าจ้ะอาหารเช้าง่ายๆเนาะมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะก็เลย นั่งกินกาแฟพร้อม แล้วก็อาหารเช้าพร้อมจ้ะแล้วก็เลย คุยทักทายกับเพื่อนๆพร้อมเนาะจ้ะเนาะจ้ะ สวัสดีตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะจ้ะวันนี้ป้ารินกัน พะโล้นี้จ้ะมีพะโล้นี้เนาะจ้ะเนาะพะโล้นี้จ้ะอาหารเช้าเนาะจ้ะเนาะแบบง่ายๆสะดวก ยังไม่ได้แต่งตัวแต่งหยังลูกจ้ะเนาะ <laughs> ตื่นขึ้นมาก็ มาเฮ็ด อาหารเช้ากินแล้วก็เลยมาคุยทักทายเว้ากับเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้ะ มากินน้ำปลาลินเด้อจ้ะอาหารเช้าพะโล้นี้แบบง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ อืม แซ่บอยู่จ้ะกับ อืม อากาศก็บ่ดีคือเก่าล่ะจ้ะอืม เป็นครึมๆมืดๆ อืม อืม แซ่บพะโล้นี้จ้ะ อาหารเช้ากับกาแฟ กาแฟเด้อจ้ะ รักษาสุขภาพ ทุกคนเด้อจ้ะ ทุกๆเพื่อนนะจ๊ะนะ ป้ารินก็ไปแล้วนะจ้ะ ป้ารินก็บ่มีอย่างไรหรอกจ้ะ ทักทายเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะจ๊ะนะจ้ะ ขอบคุณมากมายเด้อจ้ะขอบคุณจ้ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ